หลังจากที่พระเอกล่วงลงไปตกยังหุบเหวหน้าผาลึกนี้ พระเอกก็ได้พลัดพรากจากเสือไฟของเขานะครับ พระเอกได้ล่วงตกลงจากหลังของเสือไฟของเขา และก็ได้ล่วงตกลงไปยังด้านล่างเหมือนกัน ซึ่งเสือไฟถึงแม้ว่าจะพยายามเข้ามาช่วยพระเอกก็ตามนะครับ ตัวมันไม่สามารถผ่านทะลุบาเรียเพลิงนั้นมาได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีขึ้นชื่อว่าเพลิงนะครับ แต่มันก็ดันเย็นซะงั้นเลยนะฮะ สุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้ล่วงตกลงไปยังด้านล่างในทันที ซึ่งพระเอกที่ได้ล่วงตกลงมาแล้ว ตัวเขาก็ยังไม่ได้ตายแต่อย่างใดนะครับ พระเอกในตอนนี้สภาพก็ดูไม่ได้เลยนะฮะ อาการบาดเจ็บสาหัสมากพอสมควร ถึงแม้ตัวเขาจะทำการหลอมรวมพลังของเขา เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นปกติให้ได้ แต่ก็ไม่สามารถใช้พลังของเขาได้อยู่ดีนะครับ เนื่องด้วยที่อาการบาดเจ็บก็สาหัสมาก แถมอากาศยังสถานที่แห่งนี้ มันก็หนาวเย็นจนเกินไปนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกไม่สามารถดึงพลังออกมาใช้ได้ แต่ก็ยังดีที่มีเทพมิงนะครับ ตัวเขาเองได้ทำการนำเอากระเป๋าสมบัติของพระเอกออกมานำเอาสมุนไพรมากมายที่พระเอกนั้นเก็บรวบรวมมาได้ เปิดใช้รูปแบบเป็นพลังวงเวทนะครับ เป็นพลังวงเวทแห่งไฟที่จะช่วยเพิ่มไออุ่นให้กับพระเอกนั่นเองนะครับ จนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับทำการดูดซับหลอมรวมฟื้นฟูร่างกายของตนเอง จนพระเอกในตอนนี้ก็สามารถฟื้นฟูร่างกายจนหายเป็นปกติจนได้ แต่ก่อนที่พวกเขานั้นจะได้ออกไปจากที่นี่ เทพมิงก็ได้แนะนำให้พระเอกนั้น เปิดใช้รูปแบบตาสัญลักษณ์บรรพบุรุษกลืนกินก่อนหน้านี้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเอาออกไปยังสถานที่โลกภายนอก มันก็อาจจะทำให้ผู้คนมากมายต่างก็อยากได้ ถ้าเกิดว่าพระเอกทำการดูดซับมันก่อน ก็อาจจะพอในการปกปิดมันได้นั่นเองนะครับ พระเอกที่ได้ยินสิ่งที่เทพมิงพูด ตัวเขานั้นก็ต้องยอมเชื่อเทพมิงอยู่แล้วนะครับ ในตอนนี้ได้นำเอาตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษกลืนกินออกมา เริ่มทำการดูดซับมาในทันที แถมเมื่อพระเอกได้นำเอาตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษกลืนกินออกมาแล้ว มันก็จะมีร่างชายปริศนาคนหนึ่งได้ปรากฏตัวออกมา เป็นร่างของเจ้านิกายโบราณ เป็นอาจารย์ของพระเอกนั่นเองนะครับ ตัวเขาก็เป็นเพียงแค่ร่างจิตวิญญาณที่คอยปกป้องตราสัญลักษณ์นี้เอาไว้เท่านั้นนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็นำเอาจิตวิญญาณที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ ส่งมอบให้กับท่านโซผู้นี้ไป เพื่อยืนยันตัวตนของเขานั่นเองนะครับ จนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็สามารถยืนยันตัวตนผ่านสำเร็จว่าเป็นผู้สืบทอดของบรรพบุรุษกลืนกินจนได้ ในตอนนี้บรรพบุรุษกลืนกินก็ได้บอกกับพระเอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าพระเอกอยากจะสามารถล้อมรวมพลังนี้ก็สามารถทำได้เลย แต่การที่จะสามารถล้อมรวมมันได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะอาจจะถูกมันกลืนกินไปได้ก็เป็นได้ แต่พระเอกก็ยืนยันแล้วนะครับ ตัวเขานั้นจะทำการดูดซับพลังนี้ และก็เป็นผู้ครอบครองตาสัญลักษณ์บรรพบุรุษกลืนกินนี้ให้จงได้ ท่านบรรพบุรุษคนนี้ก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกต้องการนะครับ เปิดใช้รูปแบบตาสัญลักษณ์กลืนกินนี้ในทันที ก่อนที่มันจะทำการดูดซับพระเอกเข้าไปในห้วงพลังจิตของมันนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับหลุมดำที่ได้ปรากฏขึ้นมาทำการดูดซับร่างจิตวิญญาณของพระเอกเข้าไปนะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้มาปรากฏอยู่ในสถานที่หนึ่ง สถานที่แห่งนี้คล้ายๆอวกาศนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลมองไปไม่มีที่สิ้นสุดเลย แต่พระเอกก็ได้มาเจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับ เป็นคล้ายๆร่างเงานะฮะ ก็ได้พูดบอกกับพระเอกไป ว่าตัวเขาก็คือจุดแกนกลางของพลังความมืดแห่งนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้พลังจากเขาไป ก็ต้องผ่านการทดสอบก่อนเท่านั้นนะครับซึ่งพระเอกก็ยังไม่ได้พูดว่าจะทำการทดสอบหรือเปล่านะครับแต่พลังแห่งความมืดนี้ก็ทำการเริ่มบททดสอบของพระเอกในทันทีซึ่งตัวพระเอกในตอนนี้หลังจากที่ได้ฟื้นสติขึ้นมาได้ตัวเขาก็ได้มาอยู่ยังสถานที่หนึ่งนะครับแต่ก็อยู่ในอ้อมอกอ้อมกอดของน้องสาวของเขาทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็นท่านพ่อของเขาหรือว่าปู่ของเขาน้องสาวของเขาทุกคนในตอนนี้ก็เรียกให้พระเอกนั้นกลับบ้านกลับไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาใช้อย่างมีความสุขอีกครั้งแต่พอพระเอกได้หันมาเจออีกทางหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นทางด้านของแม่นางชิงจูเป็นคนรักที่พระเอกนั้นรักเธอมากๆตัวเขาปฏิญาณตนต่อตัวเองว่าถ้าเกิดว่าแข็งแกร่งขึ้นจะไปเป็นคนที่คู่ควรต่อเธออย่างแน่นอนแต่ในตอนนี้มันก็ไม่ใช่อย่างที่พระเอกคิดนะครับเพราะตัวเธอก็ได้กล่าวดูถูกพระเอกไปความแข็งแกร่งของเจ้าแค่นี้มันไม่คู่ควรที่จะคู่ครองกับข้าข้าช่างผิดหวังซะยิ่งนักที่ข้าน่ะรอเจ้ามาโดยตลอดแถมพระเอกก็ได้หันไปเจอกับอีกร่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะเป็นร่างของลินลางเทียนคนที่เขานั้นอยากจะเอาชนะให้ได้คนที่เขาอยากจะก้าวข้ามให้จงได้ในตอนนี้ลินลางเทียนก็ยังได้พูดดูถูกพระเอกไปเหมือนกันว่าความแข็งแกร่งของพระเอกเพียงแค่นี้นะมันไม่มีทางที่จะสามารถก้าวข้ามผ่านเขาได้อย่างแน่นอนช่างฝันไปยิ่งนักจึงทำให้พระเอกที่รู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขาเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นพระเอกจึงได้ละทิ้งทุกอย่างมาและก็มุ่งเดินทางเข้าสู่ความมืดจนท้ายที่สุดแล้วผลการทดสอบของพระเอกที่ได้ทดสอบของบรรพบุรุษกลืนกินก่อนหน้านี้นะครับตัวเขาก็สามารถผ่านการทดสอบได้สำเร็จนะครับจึงทำให้ร่างปริศนาที่อยู่ตรงหน้าของพระเอกตัวเขาเป็นแกนกลางจุดกำเนิดของพลังแห่งความมืดก็ได้ล้อมรวมร่างของเขาเขาเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเอกเหมือนกันนะครับก็เรียกง่ายๆคือส่งมอบพลังให้กับพระเอกแล้วเรียบร้อยแถมก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของเทพหมิงหลังจากที่รอพระเอกเป็นระยะเวลานานแสนนานนะครับผ่านไปถึงหกเดือนพระเอกก็ยังไม่สามารถล้อมรวมพลังนี้ได้แต่ตัวเขาก็ยังไม่ยอมที่จะหนีไปนะครับก็ยังรอให้พระเอกนั้นฟื้นคืนชีพกลับมานั่นเองนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็จะมีสัตว์อสูรตนหนึ่งตัวมันก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วนะครับก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแต่ก็ยังดีที่มีเทพมิงนะครับคอยปกป้องพระเอกอยู่แล้วตัวมันก็พยายามเข้าโจมตีกับสัตว์อสูรตนนี้ไปนะครับแต่ในด้านความแข็งแกร่งของเทพมิงก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะครับก็เกือบที่จะพลาดท่าถูกสัตว์อสูรตัวนี้โจมตีเล่นงานไปก็ยังดีที่พระเอกนั้นฟื้นสติกลับขึ้นมาได้อยู่ดีนะครับแต่ก็จะเป็นเพียงแค่ร่างจิตวิญญาณนะครับที่สามารถล้อมรวมพลังแห่งความกลืนกินไปได้นะฮะในตอนนี้พระเอกได้ทำการโจมตีจัดการคาบสัตว์อสูรตนนั้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับจึงทำให้เทพมิงก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับในการกลับมาของพระเอกในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นพลังจิตวิญญาณของพระเอกก็ยังแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับพระเอกก็ได้ทำการเข้าไปในร่างตนเองและก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่เหมือนกันเพราะสิ่งที่เขานั้นจะต้องทำในตอนนี้คือจะต้องไปตามหาเสี่ยวหยานนะครับเป็นเสือไฟของพระเอกนั่นเองแถมก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของนิกายกูหยิน เขาก็ได้เรียกเหล่านิกายต่างๆที่อยู่ในเขตเมืองแห่งนี้มารวมตัวกันที่นี่นะครับผมเพื่อที่จะบอกบางสิ่งบางอย่างแก่นิกายต่างๆไปและสิ่งที่เขานั้นเรียกทุกคนมาก็ไม่ใช่เรื่องอะไรมากนะครับก็เป็นเพียงแค่กลุ่มของพวกเขานะถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆแต่ในด้านความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ยังไม่สามารถเทียบเท่ากับสี่ตระกูลใหญ่ได้แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาร่วมมือกันสร้างเป็นกลุ่มพันธมิตรขึ้นมาแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าพวกเขานั้นจะพอมีพลังในการต่อกรกับสี่ตระกูลใหญ่ได้อย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้เจ้านิกายกูหยินก็เลยพยายามรวบรวมทุกคนมาเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อที่พวกเขานั้นจะแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่จุดประสงค์ของเขาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีบางกลุ่มที่ยอมเข้าร่วมมือแต่ก็มีบางกลุ่มใหญ่ๆนะครับที่ไม่เข้าร่วมมือเหมือนกันโดยเฉพาะนิกายปีศาจนั่นเองนะครับตัวเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยในจุดๆนี้มากสักเท่าไหร่แถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เจ้านิกายกูหยินตัวเขาก็ได้นำเอาตัวเสือไฟของเพกออกมานะครับสามารถจับตัวเสือไฟของเพกได้วันนี้ก็คิดจะแสดงให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าตัวเขาเองจะทำการล้อมรวมให้เสือไฟของเพกได้กลายเป็นหุ่นเชิดของเขาแทนนะครับแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองก็ไม่สามารถทำได้นะฮะพระเอกได้ปรากฏตัวมาอย่างหล่อเท่ป้องกันการโจมตีของทัพโสจากนิกายกูหยินเอาไว้นะครับจึงทำให้ตัวเขาที่เห็นพระเอกแล้วก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรนะครับเนื่องด้วยที่ผ่านระยะเวลาไปหกเดือนก็คิดว่าพระเอกนั้นได้ตายไปแล้วแต่ก็ยังสามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้ในตอนนี้ก็ทำให้เท่าโสเฉาตัวเขามีความแค้นกับพระเอกเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับในตอนนี้ไม่รอช้าในการพุ่งเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่าพระเอกไปแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ความแข็งแกร่งของพระเอกที่เพิ่มขึ้นมามากนะครับในตอนนี้ก็อยู่จุดสูงสุดของขั้นสร้างฉีแล้วเรียบร้อยพระเอกเพียงแค่ใช้พลังจิตวิญญาณของเขาในการควบคุมร่างของเท่าโสเฉาเอาไว้ทำการกระดิกมือไปอีกหนึ่งทีนะครับร่างกายของเขาก็ถึงกับแหลกสลายกลายเป็นปุยผงไปเลยจึงทำให้ทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันตกใจมากๆไม่คิดเลยว่าเพียงแค่ระยะเวลาผ่านไปเพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้นไอเด็กลินตรงคนนี้จะแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากจึงทำให้ทุกคนก็ไม่กล้าที่จะต่อกรกับพระเอกเลยนะครับแถมพระเอกก็ยังได้พูดบอกกับทุกคนไปวันนี้เป็นความแค้นระหว่างเขาและก็เจ้านิกายกุหยุนถ้าเกิดว่าใครกล้าคิดที่จะเข้ามาแทรกแซงแล้วล่ะก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือนเลยละกันซึ่งทุกคนก็ไม่คิดที่จะแทรกแซงอยู่แล้วนะครับก็ปล่อยให้พระเอกนั้นจัดการปัญหาเกี่ยวกับนิกายกุหยินเองนะครับซึ่งในตอนนี้เจ้านิกายกุหยินตัวเขาที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้วก็อยากจะฆ่าพระเอกมากๆเพื่อเอาสมบัติทั้งหมดที่พระเอกนั้นครอบครองอยู่มาอยู่ในการครอบครองของเขาเขาก็พยายามพุ่งเข้าไปในการโจมตีต่อสู้กับพระเอกนะครับแต่ถึงแม้ตัวเขาจะงัดพลังรูปแบบไหนมาในการโจมตีพระเอกก็ตามไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้ง่ายพระเอกสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกรูปแบบนะครับและก็ยังสามารถโจมตีสวนกับเจ้านิกายกูหยินได้อีกด้วยในตอนนี้ผู้คนที่เห็นก็ต่างพากันรู้สึกทึ่งมากพอสมควรนะครับไม่คิดเลยว่าพระเอกจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจนเกินไปเจ้านิกายกูหยินได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังของเขาเป็นพลังที่สุดแข็งแกร่งที่เขานั้นมีอยู่ในตอนนี้ในการเข้าโจมตีเพื่อปิดฉากพระเอกนะครับแต่พระเอกก็ไม่ได้ยอมเหมือนกันพระเอกเปิดใช้รูปแบบพลังสุดเทพของเขานะครับเป็นพลังความสามารถระดับอาณาจักรแห่งการสร้างสวรรค์การโจมตีของราชาเทพอสูรของเขานั่นเองนะครับในการเข้าโจมตีเจ้านิกายกูหยินไป ซึ่งการปะทะพลังของทั้งสองก็เรียกได้เลยว่ารุนแรงมากๆนะครับแต่ถ้าว่าก็จะเป็นทางด้านของพระเอกที่เหนือกว่านะครับพระเอกก็สามารถโจมตีเจ้านิกายกูหยินจนตัวเขาในตอนนี้ก็ลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บหนักพอสมควรนะครับจึงทำให้ตัวเขาก็ไม่คิดว่าจะยอมแพ้พระเอกง่ายๆอยู่แล้วถึงแม้ว่าดวลเดียวๆนี้ไม่สามารถเอาชนะพระเอกได้ในตอนนี้ก็ได้บอกให้เหล่าศิษย์สาวกจากนิกายกูหยินของเขารวบรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียวกันเปิดใช้รูปแบบค่ายกลของพวกเขาในการเข้าโจมตีพระเอกไปแต่ว่าการโจมตีของพวกเขาก็ไม่เป็นผลต่อพระเอกนะครับพระเอกเปิดใช้รูปแบบพลังแห่งการกลืนกินนะครับผมทำการดูดซับพลังทั้งหมดของนิกายกูหยินเอาไว้และก็ยังสามารถโจมตีพวกเขาสวนกลับได้อีกด้วยซึ่งในตอนนี้ทางด้านพลังออร่าที่ได้เปล่งประกายออร่าออกมานะครับมันก็ทำให้เหล่าตระกูลชิงโดยเฉพาะท่านโสจากตระกูลชิงตัวเขาที่สนใจในด้านพลังนี้อยู่แล้วนะครับก็อยากจะไปตรวจสอบดูว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ทว่าก็มีแม่นางชิงจูนะครับได้ห้ามท่านโสของเขาไว้เนื่องด้วยที่ภารกิจที่พวกเขามาไม่ได้มาเพื่อหาพลังอะไรต่างๆมาเพียงแค่ตรวจสอบสถานที่นี้เท่านั้นนะครับแต่เมื่อเป็นการยืนกรานของท่านโสของเขาแล้วว่าอยากจะไปตรวจสอบดูเธอก็ไม่ได้คิดที่จะห้ามแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดว่าไปจริงๆห้ามมาก่อเรื่องก่อความวุ่นวายไปอันเด็ดขาดมาอย่างนั้นแล้วล่ะก็อาจจะถูกลงโทษก็เป็นได้ตัวเขาก็ได้ตอบรับยอมตอบตกลงและก็มุ่งเดินทางไปยังสถานที่อย่างนั้นไปนะครับส่วนทางด้านของพระเอกที่สามารถจัดการกับนิกายกูหยินไปได้ในตอนนี้ไม่มีใครสามารถมีแรงต่อสู้กับพระเอกแล้วนะครับแต่ทว่าเจ้านิกายกูหยินก็ไม่คิดที่ยอมพระเอกง่ายๆเหมือนกันตัวเขาก็ได้คิดว่าจะทำการโจมตีจัดการฆ่าเสือไฟของพระเอกทิ้งแต่ทว่าก็ไม่ได้ฆ่านะครับผมเพราะยังมีลูกชายของเขาได้ทำการปล่อยเสือไฟกลับไปให้พระเอกนะครับก็ได้กล่าวขอร้องให้พ่อของเขาหยุดหยุดทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ซะเถอะและก็ยังได้กล่าวขอโทษกับพระเอกในเรื่องราวที่เกิดขึ้นและก็ยอมไว้ชีวิตพวกเขาด้วยพวกเขาจะไม่ก่อความวุ่นวายอีกต่อไปแน่นอนนะครับแต่ทว่าพ่อของเขาไม่สนใจนะฮะในตอนนี้พยายามพุ่งเข้าไปในการจัดการกับพระเอกแต่สุดท้ายก็ผลลัพธ์เหมือนเดิมนะครับพระเอกทำการเปิดใช้รูปแบบตาสัญลักษณ์กลืนกินของเขาดูดกลืนกินร่างของทัพโสผู้นี้เอาไว้นะครับและแล้วเจ้านิกายกู้หยินก็ถูกพระเอกดูดซับร่างกายไปจนหมดแล้วเรียบร้อยนะครับตายคาที่ไปอีกคนจึงทำให้เมื่อเจ้านิกายกู้หยินได้ตายไปแล้วนะครับทุกคนในตอนนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับพระเอกอยู่แล้วพวกเขาก็ยอมสงบศึกกันไปแยกย้ายไปคนละทิศคนละทางนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าพระเอกก็จะขอตัวลาออกไปจากเมืองแห่งนี้แล้วเนื่องด้วยที่เขาก็จะกลับไปที่ตระกูลหยินการแข่งขันมันกำลังจะจัดขึ้นนั่นเองนะครับพระเอกก็ได้กล่าวขอบคุณกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือของนิกายปีศาจในตลอดระยะเวลาที่เขานั้นอยู่ที่นี่อาจจะไม่ใช่ช่วยเหลือโดยตรงนะครับแต่ก็ยังพอที่จะช่วยเหลือในทางอ้อมๆเหมือนกันพระเอกก็ได้กล่าวขอบคุณในจุดๆนี้ไปนะครับแต่พวกเขาก็ไม่ได้อะไรกับพระเอกมากแถมก็ยังขอบคุณกับพระเอกด้วยในการจัดการกับเจ้านิกายกู้หยินไปมันก็จะทำให้เมืองของพวกเขาสงบสุขไปอีกนานแสนนานนะครับก็ยินดีต้อนรับเสมอถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นจะกลับมาหลังจากที่พูดคุยกล่าวลากันเสร็จสับแล้วเรียบร้อยนะครับพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันกลับมาที่ตระกูลลินของเขานั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบไปก่อนนะครับ อี พี ที่แปดนะครับทุกคนสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวรีบมาต่อกันเร็วๆนี้เลยละกันนะครับบ๊ายบาย